แกทำอะไรของแก จะไปไหน แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะ แกไม่ให้แกไป ยงยุทธ ยงยุทธยงยุทธอย่าทิ้งย่าไป ยงยุทธ
I want you to kidzaaa เสียงเพลงพาคิดซ่า มาร้องมาเต้นกันพวกเราเราคิดคิดคิดซ่า มาเคลื่อนไหวมาออกสเต็ปกันนะ อวดว่าเราเป็นเด็กแข็งแรงสุดซ่า Down up down down up up down down up down down up up down มาขยับกัน มามามาคิดซ่าด้วยกัน